พี่โดมไม่ฟาร์มเหรอ ขึ้นรถก่อนดิพี่ขึ้นรถก่อน
มันไม่เห็นให้เติมเลยนะ
จีบหญิงอีกแล้วเหรอ
จีบหญิงอะไรจะไปจกปูนเล้าหมูเนี่ย
เขาเป็นรัว
เออ ไปดิรออะไรอ่ะค้ำ
มากพี่เลิฟ
ไอเว่นมันเสี้ยนนะดิจะให้น้องมันหน่อย
เอ้า ทำเมีย
ทำพี่ผมไม่ได้ครับ
เอ้า
ไปพี่
ได้
<laughs>
เอาทำทำไมอ่ะ
เอาพี่ ไอ้แกนเหรอ
เออแกน สงสัยว่างเลยต้อง ท้องว่างเลยต้องหาอะไรยัดเข้าไป <laughs> เออเว้ย โอ้ยอ่านแชทอ่านแชทเกือบเข้าข้างทางแล้วกู <laughs> แล้วดูขอเพลงมา
พี่ว่ามันจะมาอย่างวะ
มาแล้วคนไม่น่าจะนี้นะไม่น่าจะแบบพลาดลูกหมูนะ
อยากจกแล้วให้แม่งปล้นไปอ่ะ อยากจกแล้วยอมตายคาตรงปูนเลยอะไม่ต้องสู้ก็ได้ แต่ให้มันเสียรูปอ่ะ มีปะไม่มีด้วย ลองเติมอย่างงี้ ขับรถไว้เลยพี่ชายจกได้ไป
ไอ้เหี้ยแล้วจะได้ด้วย ไอ้สัตว์ ข่วยเอ้ย
หมดคอกนะพี่
ต่อไป เอออิ่มแล้วเนี่ยดูทรงอิ่มแล้วเนี่ย ฟ้าใสเข้าเวรแล้ว โดนแทงงานนี้ก็คุ้มอ่ะ ใส่รถเหรอโอเค เว้นเอามาใส่รถต่อปะ
หืม
เก็บไว้เก็บไว้ให้มันปล้นทำไม ใส่รถมาใส่รถ
ถูกใส่รถใส่รถใส่รถ
เออ
ไม่เปล่าไหม
38 38เออถ้ามันจะงัดก็เอาไปเลย
เออ
แต่กูไม่ให้ง่าย สวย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  สวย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 
จอดไปข้างหน้าก่อนโอเค ไปเรื่อยๆจอดรถไว้เนี่ยแหละ
เออ
พอวิ่งมาเก็บ สองทีละสองแล้วเก็บทีละสองแล้วเก็บ
ได้ได้ได้
พี่รอรอรอได้พร้อมกัน มาห้ามนั่งใช่ไหมตกปูน
นั่งได้ดิ
นั่งอะไรบ้างพี่
นั่งได้ ไอสัตว์ไม่ใช่จกขโมยด็อกแท็กไอ้เฮียนั่งไม่ได้อะ
อ่าเจอวงลำตัวหมุน อ่ะหมุนตัวได้
83เอ้ย38นะ38นะ
พี่
ถ้ามันมาเราชิ่งเลยป่ะหรือไง ล้อหลอกมันแม่มันแทง
เออไม่ให้มันแทงอ่ะเอาไงได้ขึ้นรถก่อนพี่
เออ เออ เออโอเคโอเค ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
พี่กองนี้พี่กองนี้ผมกองนู้น
โอเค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 
ไปเลย
เออ
มันรีทุกกี่นาทีวะพี่นี่นะ
น่าจะ20มั้ง คิดว่า
นี่รุ่นใช่ปะ
อืม หมดนะหมดนะมาช้าหมดนะ เออมีเยอะมีดีเงี้ย
อิ่ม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 
อิ่มจัดอิ่มจัดเฮีย
เดี๋ยวข้างนู้นเจอกันข้างนู้น
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป อยากกินตีนไก่ จะได้ไหม มาแล้วมาแล้วใช่เหรอวะไม่ใช่ และ ตีใหญ่ เออเออเออ
38 38 38
38 38 38สวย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  สวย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 
พี่จบอันนี้ผมจบนู้น เด็กกองนึงอะพี่ตรงนี้ไม่จบเลย
เอา เอากูนึกว่าตรงนี้ อิ่มจัด หมดเรานะเหลือให้มันสักกองหนึ่งวะล่ะให้มันเจ็บใจเล่น ว่าไง เหลือเศษปูนให้มันกองหนึ่ง เหลือเศษปูนให้มันอันหนึ่ง ของเหลือไง เอเว่นเอเว่น
ว่าไงพี่
ตอนได้มาใช่ปะมึงถ่ายรูปนะเคปะ
เคจัดไป
แล้วก็ บุฟเฟ่อร่อยมากครับพี่
ขอเล้า ไม่เดี๋ยวผมเขียนไปขอบคุณมากครับสำหรับเล้าหมู
<laughs>
เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้านะพี่ไปถ่ายข้างหน้านะ
โอเคโอเค
จบเลยนะ หมดเล้าหมดเล้าหมดเล้า
ถูกเลยเอามาให้พี่เอามาให้พี่ ในตัวไหมพี่
ได้พี่
เออ สวยสวยสวย
กี่กล่องอ่ะพี่
16 16รวมของมึงก็ 17พอดี
เดียว 17เดียวอิ่ม
เออ
มีตรงไหนที่แม่งคุมอีกวะพี่ มีที่อะไรที่มันคุมอีก
ที่เดียวที่เดียว
เนี่ยเราคุยมีอาวุธก่อนอย่างนั้นร้านเราเจอกันกูไปไล่ตลอดเวลาถ่ายรูปกันไหมถ่ายรูปกันพี่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
เออ ถ่ายดิถ่ายดิก็เดี๋ยวขับมาข้างหน้า
พี่กระเป๋าแล้วเก็บกันเก็บในตัวกัน
38 38
พี่ไม่มีโทรศัพท์
เอาเออไม่มีโทรศัพท์ไอ้เหี้ย สัตว์เอ
เอ้ย้
ย ไปเอาโทรศัพท์ก่อน
กลับเอาโทรศัพท์ก่อนแล้วเรากลับมาไหม
เออกลับไปเอาโทรศัพท์กลับไปเอาโทรศัพท์เออ
ไม่เรายกบุญยกบุญเป็นรถคันอื่นเลยนะ
เออยกปูนไปรถอื่นก่อนใช่
ยกบุญรถคันอื่นเลยนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
งานร้านขายยาเดี๋ยวเราเจอกันหมดอ่ะเรามีอาวุธกัน
อืม
ทุกที่อ่ะกูปล้นแต่เดวิดไอ้สัตว์
เรื่องของเรื่องคือไอ้สัตว์ พวกมึงว่าปล้นมันเก่งนะใช่ไหมมึงรู้จักมหาโจรน้อยไปแล้ว
ยังไม่เจอไง
<laughs>
มันไม่เคยเจอโจรไง
ปล้นปล้นกันจนแบบอ้นขอแล้วเอ้ยมึงเลิกเถอะ ไอ้เหี้ยมึงเลิกได้แล้วต้องแบบขนาดเนี้ยกูจำได้เลยตอนพวกมึงปล้นกันอะไอ้สัตว์มหาโจรจริง ไอ้เหี้ย
ไอพี่จำตอนนี้ได้ปะล่ะปีซีอ่ะ
เออ
แต่เจอแบบนั้นเดี๋ยวแม่งเจอแบบนั้นเลย
ไอ้เหี้ยมหาโจรจริงเราอะ
เดี๋ยวแม่งเจอแบบนั้นเลย
เป่าอะไรเป่าอะไรเอ้าไอ้เหี้ยลืมอยู่ในรถนี่หว่า
เออพี่เอาไว้
มี17แบ่งอะไรอะไร
กระเป๋า 12ไม่กระเป๋า12แล้วแต่พี่เลยพี่เก็บไว้เก็บไว้ที่พี่เลยเอาเก็บไว้ที่พี่นั่นแหละเก็บไปเลยแมวแมวเก็บไปเลย
เอาอะไร เอาไม่เอาเหรอ เอากูอิ่มนะอย่างเงี้ย
เออเอาไปเลยเอาไปเลยพี่เล็กน้อยเล็กน้อย
สวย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 เอ้ยของซ่อมก่อน
เฮ้ยเสียดายว่ะเฮียเวิร์กไม่อยู่
เออ เฮียเวิร์กนะ
ถ้าเฮียเวิร์กอยู่นะมึงตัวเฮียเวิร์กคนร้องอ่ะกูบอกให้
ตัวจริง ไอ้เวิร์กก่อยออกงานกับไอ้เธอมึงว่าไงไอ้เฮียสองตัว
โอ้โหตัวเฮียเลยอ่ะ
สัตว์
เอารวยด้วยไอ้เฮียสองตัวนั่นนะ
ไม่ปล้นซีซัวไม่ได้ปล้นเอาสะใจอะเอาปล้นหมดตัวไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ยเขียวอีก
เฮ้ย ทำค่ะทำที่งานรถสักอันหนึ่งนะพี่เป็นไงแล้วเนี่ยยืนหมูใช่ไหมไอสัตว์งานรถอะ
ไอ้เหี้ยของจริง
ชอบยืนกันนะ ถ่ายรูปก่อนกลับไปถ่ายรูปเก็บงานก่อน
เออถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เก็บงานก่อน มันมาปะวะไอ้เหี้ยแม่งแทงหลังกูสัตว์ตอนลงถ่ายรูป ดูก่อนดูก่อน
เดี๋ยวเตือนเดี๋ยวเตือนเดี๋ยวเธอเตือน
เดี๋ยวไม่อยู่ไม่อยู่ไม่ เดี๋ยว รีบตรงก่อนรีบตรงก่อน เหี้ยมันอยู่ข้างบนปะวะ
เอ้ายกโป้งยกนิ้วโป้งไงวะมันทำไงวะ อะไรยัง กูยังไม่ได้เก๊กเลยเฮ้ยเสียดายว่ะ
ไม่เก่งแล้วพี่ไปเร็ว
<laughs> ดูขึ้นรถรีบๆนะว่าไง
เออรีบดิพี่แค่เดี๋ยวโดนแทง ไปเดี๋ยวโทรศัพท์ต้องซื้อใหม่ไม่อยากซื้อ
<laughs> โอเว่นโฮป
เฮ้ยเรานิ้วเอาไม่ลงด้วยอ่ะทำไงอ่ะ
<laughs> เออสายคิดซ้ายทีนึง
ได้ละได้ละ
สวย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  มันเห็นเสื้อส้มมันตามแน่ถ้ามันเห็นอะ
ตามมาเหอะไม่มีอะไรแล้วไม่เหลืออะไรแล้วในตัว
กูเก็บแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า
<laughs>